เรามาแก้ปัญหาแบบว่า
เข้าป่าทางนี้นะ
เราบ่มีถุงใส่เมื่อ นี่ครับ พวกนี้เคยแบบ
เด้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 
ที่ อยู่ในป่าครับ
อืม
แกงพ่อจอน ไม่มีเฮ็ดอย่างนี้เพิ่งครับพี่น้อง เออ เตรียมทางนะครับนี่ ครับพี่น้อง ถือให้เด้อฮะ สวัสดีสาวมือใหม่ ของวัน ศุกร์ครับมือนี้ บรรยากาศ น้ำตก สะพานหิน เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับพี่น้อง ไปกันเลย
โยโย
ลายครับเลยเนี่ย อย่างอีกละ ฮะ เออ มากับสาวไมมิน คนสวยแห่งเมืองเวียงจันทน์ บ้าน นาสลา จักแพงยังครับ
เมื่อวานนี่หันเอื้อยนั่นเขามาอีกไปหันมึงมองนี่เรามาเขี่ยจนแปลน
อืม
เออ เอาถุงมาปกเขาอีก
ใช่ละอีกดอกหนึ่ง
นี่เด้
นี่ครับดอกหนึ่ง
เออ
ใช่ละอันอีกดอก
นี่จ้ะ
โอ้ สองดอกสามดอกครับพี่น้องเก็บกับมือนี่ มันมาแล้วครับพี่น้องครับ เช้ามือวันศุกร์ มันครับพี่น้อง
จ้า มามาจ้า มาทุกวันจ้า
บรรยากาศอยากมืดนะครับ สรุปซัว
โอ้ดอกหนึ่งอยู่ที่ไหนนี่อยู่ที่
ช่วง หกโมง มืดว่ะ
อ่ะ
โอ้ ข้างในเป็นไข่อยู่แหละ
โอ้ ยุงเหรอ
อืมบอกว่าบ่เสื้อ อยู่ใต้เอาจากกันยุงมันรำคาญแท้ยุง เป็นสิ่งที่รำคาญที่สุดคือยุง อาหารหลังสึกกล้องให้ดีไปมาบ่ถึกจะเถื่อโอ้พี่น้องเข้ามาป่าเฮ็ดแล้วบรรยากาศวังเวงเลยพี่น้อง เสียงนกกระท้วงพนก กุญแจรถเลย เอาขึ้นมาทอดเอาล่ะ ไม่มีเฮ็ดอย่างนี้ บ่ เฮ็ดเพิ่งครับพี่น้อง
มันซุ่มเลยว่ะ
เออ สองดอกครับ
เครื่องสารน้อง หูมันออกน้ำนี่ด้วยเนาะจ่ายของเขาเนาะ ไล่ไอ้ตูนเอาอยู่ข้างอ่ะ เอาน้องนึง
มีหัวนิดนึง
แกงนึงพอดี
เอา โอ้มันมันมัน
ตัดตีนออกจมูกฮัด เก็บมา ไปพี่น้องในทางต่อ
ดอกเดียวก็ได้นี่แหละ
เอา มืดเถอะวะ
มันมืดเลยไม่อยากเห็น
โอ้โหอยากมืดอยู่เลย ไม่เป็นไรวะปรับเสียงใหม่บ่
ออกเป็นหมู่ ดอกเดียว
ดอกเดียวครับไปเรื่อยๆครับ
ทีไหนมา เอาคือเก้าเฮ้ย ออกเป็นหมู่เด้อไฟนี่นะ เด้ไฟมัน
เอาอีกแล้วครับ
อย่างขึ้นมา
คนหมานที่จะได้กระหมานครับ
ออกกัด
อันนี้คือบัว
อืม มันน่าจะ
หนูกัด
นี่จะเอาดอกบาน
โอ้นี่ดิ พี่น้อง นกอันนี้
ดีเลยมันท้อง
นกอันนี้มันทวงมันบอก
มันจ้าจ้ามันคุยกัน บ่เชื่อเห็นเขาพ่วงกันตาย ไงใส่โทรมาแทนเลย
พี่น้องนี่ สองดอก
มาแล้วมัน
เออ
โอ้มันมาทั้งตัวทั้งนี้แล้วนะ
สองดอกสองดอก ไปพี่น้อง เตรียมทางนะครับนี่
กำลังจะไปเข้าห้องน้ำกัน
เมื่อกี้เราเป็นเนื้อ
ครับพี่น้อง
พอดีแกง
อืม บรรยากาศวังเวงนะครับนี่ อืม มัน ไม่หักลักคนเลยครับ บรรยากาศ หาไประแวงไป อยู่ในรูปในบูมีบอกเคยเคยมีเด้ เพื่อนบอก ป่านให้ปวกเลยนี่ แต่โมเมนต์ครับ นะครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆโอ้ฝักติ้วไฟเก็บเอาครับนี่ฝักติ้วแดงส่วนมาก
เก็บที่หน้าที่อันที่กัน
อืมเบิ่ง
งาม
ลองลอย
ลองรอยไปทีมาโบ้เลยนะ
ตีมาโบ มันเจนี่มาหาแถวนี้คือบ่ออกอีกสัน
มันนั่นแล้วมันออก หมดเลย เออเออ
อืม
เออเออสุดท้ายแล้ว
ขึ้นลาเลย ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรครับ แต่ว่าขึ้นลาแล้ว ถามไอ้มินดู
เห็ดเพิ่งอันนี้แหละดำๆนี่แหละ
กินได้ปะ เออเออเออ เห็ดเพิ่งขานกยุง คือบ่เอาล่ะ เห็ดเพิ่ง เห็ดเพิ่งขานกยุงครับนี่ ขามันเป็นนกยุง เขาละเอิ้นว่าเห็ดพึ่งขานกยุงครับบ้านผมนะครับแต่แถวอื่นบ่รู้ว่าที่เอิ้นว่าเห็ดหยังครับนี่ คันเอิ้นบ่คือกันละคอมเมนต์มาครับนี่ เห็ดยามเห็ดพอแล้วครับนี่ แต่ว่ามันแก่ครับพี่น้องนี่ โอ้ลืม
ใช้เห็ดพอแกง
มันเปลี่ยนเสื้อแล้วนี่
อันเดียวมันแตกออกนี่ดิ
แตกแล้วมันบ่มีเสื้อแล้วฮะ เสื้ออยู่นะโอ้ยบีมันแตกยังล่ะ
นี่คือตัวน้อยตัวนี้
ใส่รถนะ
กระติบอันปลาตัว
ถ้ามันเน่าแล้วกินบ่ได้
เดี๋ยวเราเอาให้ไหมหั่นเดี๋ยวอีก กระติบตัวนั้นปากมันบานไปแล้วเนาะ ใช่ไหม
เอา
ถ้ามันเน่าถ้ามันเน่ากินเน่าๆแล้วมันเอาใส่เสื้อบ่ได้เลย บรรยากาศวังเวงนะครับพี่น้องมัน เฮ็ดกันจากเมดแล้วครับ มาถ่ายวิวบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งโอ้โหหน่อไม้ไร่คือสิใหญ่แท้วะ หึ มะกอมันใหญ่ดีเว้ย มันออกที่หลังเหรอ บ่เห็นหน่อมันครับ นี่ บาน ให้นี่บาน สองดอกให้นี่ เบิ่งพี่น้อง มันก็อยากหมดนั่นแหละครับแต่ว่า
ออกออกกับงานนี่
ครับพี่น้อง
ออกเป็นดอกคูเปียะ เปาะอยู่
มาเฮาวะ อ่ะพี่น้องพี่น้องบ้านพี่น้องเอื้อนเฮ็ดอย่างนี้ อืม อืม นี่ เร็วพอครับนี่ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ คอมเมนต์มานะครับนี่ คอมเมนต์ว่านาทีที่เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์มานะครับเจ้าเอื้อนมาเฮ็ดอย่างครับบ้านเจ้า ไปแล้วครับเอามาเฮ็ดตรงฝนนี่นะ เอาตัวเอาไปครับเฮ็ดตรงฝนครับพี่น้องนี่ มันคือสีแดงวะ รับแสงไหม
มันบ่เอาบ่เอาเมื่อวานนี่ดิ
อ๋อ
โอ้
หาลังโยง
เนื้อขายยาวๆน่ะ
คือเมือกให้ล่ะ
เมื่อกับเธอมันจึงนัว
ตกเนาะ
พี่น้องพวกเรา
แม่นขาน้องยุ่งยอเธอ
เออ อะไร ใช่ล่ะ กินได้คือเก่าเขาแหละ บอกไหมมิ้น เบิ่งวิวบรรยากาศครับพี่น้องบ่ ไหลแห้งมาเลย
ตอนกูอยู่บ้านขนาดน้ำหลายคนนี่ลากข้ามไปข้ามมาลอย
เห็นมึงลอยเป็นเนาะ
โม
ลอยไปลอยมาแถวนี้
บรรยากาศ
จอย ลองย่างไปเบิ่งไปเบิ่งข้ามไปให้เลยไปเบิ่งมองนั้นที่มองเลิก
มันลื่น
ขามมาได้มันเล็กอยู่
มันลื่นแต่ว่า
พอไปได้อยู่
แต่ว่า
โอ้เป็นห่วงเมีย
น้อยน้ำทำนี้บริยาน
ใครมือเป็นห่วงเมียครับพี่น้อง
หัวผู้เดียวนึง
ลาวเลย
เด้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 
นั่นนั่นนั่น
โอ้ย
พ่อยมึงหันย่างหัน
มืดแท้วะ
แลดกบมึงด้วย แลดกบลงด้วย
พี่น้องเฮ็ดลักษณะแบบนี้เป็นไปได้นะครับหาหน่อไม้ จะรอดบ่ครับ
ไอ้แน่นอนมันอยู่นู่นนะ
มืดบ่มืดครับ
น้อยนี่
มือนี้เฮ็ดบ่ได้ครับนี่
โอ้ยบดตายข้างนี่
ต้องหาแนวไป ต้องให้มีแนวกินเมื่อครับ หน่อไม้ครับ เฮ็ด เฮ็ดก็หาบ่ได้
กินต้องได้ในกินเนี่ยนะ
ต้องได้แนวกินเมื่อครับซ้ำบ่ได้นะครับ
มีนิดหน่อย
น้องงามจ้าเป็นอย่างไรบ้างนี่
งามเลยจ้า
งามแล้วมาจ้าอีกครับ โอ้ยมิน
ซุ่มง่ายๆคือบ่ออกมันยังบ่ออกบ่
ยังบ่ออกรอดไปก็เห็ดกระดากนะพี่น้อง พี่วะโศกพี่วะ โศกพี่บอกมาเมน
โชคนี่แหละ
จังวะ ครึ่งตัว ใครจะกล้าเข้าไป
ได้แล้วแต่เขาต้องย่างครับ เอาเลยเอาเลย
ก็คือ
ไปเอาห้างอยู่สวนปู่ม่วนมันสบายก็บอก
สุมใหญ่อยู่สัน
สวนผู้มันกระเบิดกระเบาะ
เนาะ
ไม่เอาบ่อีก
พี่น้องนี่ เข้าป่าต้องได้แนวกิน ปรัชญาของคน ขยัน
มีมือใดดอกที่ค้านทำไมขยันทุกมื้อ
อืม
มานี่ขยันทุกมื้อ แถมน้ำ
ยังบ่ออกเล้งครับนี่ เริ่มออกแต่ยังบ่ออกเล้ง อ๋อเป็นแต่นอใหญ่ขนาดแต่ว่า บ่มี
บ่มีเสียง
เออผักหรือเปล่า
บ่มีหน่อเบ้ยขาว
นอกคุณนอกบอกไง
ขาวจั่วเลย ใช่แล้วหน่อเป็นไง โอ้หน่อใหญ่ครับผมอยู่ใน เอาครับม้วนเข้าไปครับพี่น้องรอดไป ตักนี้ตักไง
ความเนื้อ
เอาแน่ผมครับโอ้เรียบร้อยครับพี่น้อง ม้วนเข้าไป
โอ้นอน
นี่แหละครับ คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก คนขี้เกียจอยู่ที่ไหนก็สบาย ไปครับพี่น้องก้มไปยังครับเพื่อนพี่น้องลอดลอดเอาก้มครับ เอาครับเอา <laughs> ไม่ได้นะนั่นเก่าเลยนะครับหน่อไม้ เข้ามาในจากทึบนะครับบรรยากาศมันมืด โอ้ยหน่ออยู่ติดทางพี่ ฟาดพี่น้อง มึงนอใหญ่ครับครับพี่น้อง มึงพี่น้องพี่น้อง ปอดหน่อมึงใหญ่หนึ่ง พี่น้อง บุกไก่ครับนี่ นะครับพี่น้อง มาที่ท้าย
แม่คุณนั่นหลาบเหรอ
เบิ่งพี่น้องพี่น้อง
โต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 
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้องพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง
ไล่กันไปเลย
พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง
เงา
พี่น้องพี่น้อง พูดอ่ะ พูดอ่ะ
พอดี
โอ้ย
ต้ม โอ้ยแป้งผมเอาตะกร้ามา
นะครับ
โอ้ยเหลือ
เดี๋ยวเขาซ่อมก้อยอันยาวฮะ
เอาซ้อมกัน
เป็นอาราเบ้นะครับพ่อเนาะ
กูมีปอกเอา
ย้ายกัน
ใหญ่ โอ้มาขุดเอาด้วยการเลยไหมมิ้นตัวนี้มันโมโห โอ้อ่อนขนาดนี้
อ้าแป้งเลย พวกเสือนะ
โอ้มาดิ
อ่อนขนาดวะ
ป้าเคยพูดเลยเนาะบอกแค่นั้นบอก
โอ้อ่อนขนาดเลยพ่อ
เอาแม่เอาไปต้ม
อ่อนใหญ่ๆนะครับพี่น้องนี่ โอ้ย อย่างเท่านั้น
ออกพุ่นแหละมาเอานอกให้มันสุก
โอ้ โงงามขนาดโอ้พอละน้ำมันมิ้นกับขาวอวบขนาดนั้นอ่อนได้เลยนี่ เปิดสามหน่อนี่ขั้นที่แกงพอเจาะนี่
โอ้ย
กิน
เอาเจาะ
แกงพอเจาะ แม่แกงอยู่บ่ เบิ่ง จะหน่องามๆแล้วครับพวกเรา
เนาะ
ปอดพี่น้อง ได้การได้การ
เอา เอางามๆนี่บาทได้ไหมกองจังไง
รุดละ
ได้ยังบ่
บอมรุดละ
กองเศร้าบาทได้บ่เนี่ย
โอ้ยห้าสิบพุ่นเลยเนาะ
บ่
หน่อนี้เขาซื้อแพงอยู่เลย
ออกใหม่ เขาออกใหม่
ไปมึงจะเอามันบ่นี่
อืม
เธอก็เอาเอาไม่เอา
เอาเถอะ เมื่อเอาไปแต่กู
เบา เอาไปต้มดิเธอ
เอาเลย
วู้
เสร็จละกระทุงบ้าบ
ไปขอกระปิด
ว้ามันเต็มแล้ว
อมมาเลย
ไปเอามาซ่อมไอ้บอมซ่อมมันจึงน้อยลงอีก นี่ซ่อมไปต้มเลยนี่นะ
ฉันจะเอาอันนี้
อืม
เต็มแล้วบอกของบ้าบอมเต็มแล้วบอกล่ะ
เต็มแล้วว่าต้องซ่อมแล้วซ่อมแล้วมันก็ย้ายเราก็บ่เฮ็ดเรา
พออยู่บ่
ของมึงบ่นี่
ก็ได้คือเก่าเราแกะได้ย้าย เราบ่
แกะเห็นหยางเห็ดคือเฮาบอกหัน
บ่เรา
มันเต็มแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เต็มแล้ว
ใส่ละถุง
ที่หล่นแล้วอยู่พุ่น
มันจะเอาเมื่อจากไหนมาดิแปะ
หอบมา
เอามา
บ่ฉันสิหาตอกมันอยู่
เอาซะ
เพิ่นเคยเฮ็ดอยู่ดอกนี่เด้อันหนึงแม่ได้บ่นี่
โอ้ก็ได้แล้วเนาะนั่งเฝ้าน้องไม้
โอ้
โอ้ย
ทำไมล่ะ ตั้งแต่มันคาย
เนาะ
อืม
ต้องใส่ถุงมือเนาะ
อืม
ตัดตัดปลายออกนะ
แกงคือไม้มิ้นเฮ็ดน่ะต้มหมดเปลือกแล้วก็
เนาะ
บาดนี้มายามสิเอาไปแกงจังมาทุบ
กินแบบบ้านๆนะเนาะ
เออมันจังตอนใหญ่มันจังแบบ
มันบ่แตะ
แซ่บบ่
เออมันบ่แตกตอนทุบ
ที่มึงเอาแนวมามัดก่อนเนาะ
อืม
ย่ำมันสิอ่อนดี
อันนี้อันนี้มามัดไหม
เดี๋ยวไม้มิ้นจัดการเออเดี๋ยว <laughs> แป้งจัดการแล้ว
นี่นี่เอานี่นี่นี่อ่อนๆนั่น
แป้งทำได้ทุกอย่าง
พาเครื่องเลย เออนี่แหละนี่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 รับนี่
จะลำแก่ๆ
หารับอ่อนๆตัว
แป้งมันเอามาต้มได้
แม่น โอ้ยงามเนาะ
หมดกระไรตายละ
หลายตาย
เออ
พี่น้อง คลิปนี้ได้หน่อไม้เมื่อนำ
เอาทุกอย่างครับพี่น้อง
อ่า
ที่ควงนะ
สาย
เปิด
หาอยู่หากินเนาะ
สายโซ่ เอาสายโซ่มัดอยู่อะ
เครือใหม่มันอยู่เทิงพุ่น
โอ้ย ในถุงนั้นมีกับ มีถุงอยู่
ดิ
กับในกระเป๋ามีถุงอยู่
เขาเอาไปแต่แม่นะโทรศัพท์สี่หมื่นป่ะนะ
บ่ไปดอกเขาไปก็เอาไปไม่ได้มันเป็นของร้านค้าได้ฮะ
เออ
เขาต้องนำหาเครื่องเครื่องเขา
โอ้นี่
เขารับประกันสูญหาย
เครือบ่อน
เออ
เอองานเครือเด้
เออ เบิ่งครับความสลาดของไมเมนครับ
เห็นจนได้
มีแป้งโอ้เครือมันอีก
เบิ่งพี่น้อง
มันบ่
อืมมัน
เขาจะเอาชีวิตรอดได้จังไดครับอยู่ในป่า เขาต้องมี
นั่นเด้เครือนึง นี่
โอ้นี่นี่นี่อ่อนๆนี่แป้งนี่ จักตอกได้เลยนี่ อันนี้มันยังบ่หล่นอยู่นี่ ป๊อดพี่น้อง
มึงเชือกนะ
ใช่หรอ
เพิ่น
ลั่นได้ไหมล่ะ
เบิ่ง
ลองดูสิเธอก็
ใช้ละมีดใหญ่บ่ไหมมีด
มีถุงใส่เพิ่นหาวิธีเฮ็ดจนได้คันเฮานี่หอบไปดินี่
หอบเลยแกะเสื้อหอบ
เออ
นี่นะมันอ่อนอยู่แป้งตัวนี้ลำนี่
สาวลาวเขาเจ้าเคย
เขาเอิ้นว่าอย่างว่าอันนั้นยังบ่
อยู่กับวิถีแบบนี้เนาะ
อันนั้นอยู่นี่
อยู่กับป่าเว้ย
ใช้เอามาดูเขามาแก้ปัญหาแบบว่า
มันทับป้าให้กูนะ
เขาบ่มีถุงใส่เมื่อ นี่ครับ พวกนี้เคยแบบที่อยู่ในป่าครับนี่
เคยอยู่เคยเคยเฮ็ดวิธี
มึงหน้าไว้ครับ
โอ้ยเกินไป
โอ้จังไรเด้คนเฮาก็ได้
มึงหน้าไว้
อืม ตกกระแต
อ๋อ
อันนี้ไว้ใส่กลาง
นี่ครับพี่น้องนี่
เบิ่งหน้าไว้เด้
เบิ่งไว้นะครับวิธีการ
เห็นอยู่ใส่ละลีก
ที่ลืมเอาถุงมา แต่ว่าสิเอาหน่อไม้เมื่อจากไหนครับนี่ สองคนชำนาญขนาดนะครับ
อืม
นี่ครับพี่น้อง
พวงเหรอ ของเหรอ
คือบ่อน้อยลง
น้อยใส่กลาง
สกลาง
อันน้อยใส่กลาง
เฮ้ยมันบ่ตกเฮียหรอกนะเอาอวยมาทางนี้นำพะนะ
เอาเอาเอา ได้ใจซะ
เออมันมันจัง
ติดแต่
ไล่เดียวกันน่ะนะ
มันสิโลออกดิ เออเอาสลับกันเลยมันจะง่ายเท่ากันเวลามัด
ตามใจเพิ่นตามใจเพิ่น
ไอ้ขน้อยผู้พาเฮ็ดเด้
มันจังแน่น
อืม
เออพี่น้องเลย ต้มนึ่งเลยนี่
ตอนนี้ก็ไปเรียนน้ำตก
ไว้
วังเตาข้าน
วางเตาคาน
โอ้ไปทั้งสวนสันเลยนะ
มัดตัวใต้ก่อน
เอา จับนี่นะ
มัดตัวใต้ก่อน
เอามัดมัด
จับพร้อมกันนี่นะ
อือหือ
อือหือ
เอามาจังไหน
เห็นดากนะคะ
คือว่าสิคือสิหัก
โอ้บริการเลยเกี่ยวข้างกลาง้อีกครับ
โอ โอ้เมืองเมืองเมืองเป็นเกี่ยวพุ่นโอ้ว่าน่ะ
เกี่ยวข้างกลางอีก
การเลยนี่
ใส่ข้างกลางอีก
ใส่กลางอีกอันหนึ่งแม่น แม่นติ๊กเลยเรือบ่
มันก็เสือกยักมาอันเดียวมันก็ได้
เออได้เยอะตัวนี้
จะพากู
เอาเห็ดมา
เอาไหม
กำลังกำลัง
ข้างล่าง
กำลังแป้ง
โอ้นี่ดิ นี่ไหมมิ้น
รอได้แล้ว นี่นะ
เอาแย่เข้าไป
เอาอีกอยู่
อ๋อ
เอาแล้ว
เอาอยู่
โอ้
ยกดู
โอ้
เอาเอายากแท้
พอดีมาก
เฮ็ดเฮ็ดสเนาะขันเอาบ่ได้บ่
ได้หอดสองถุง
ตอนทันว่าบ่มีหนอ
อืม <laughs>
เฮ็ดสเนาะขันเอาบ่
ปากทางเขาเจ้าบ่อยากเขาเจ้า
ทำได้
บ่ได้มันอิ่วบ่ได้คือเสือ อิ่วไปซั่นแหละ
ยิงก็
มันเฮ็ดอันเอาไม้สอดใส่แล้วอิ่ว
ยิ้ว
คือสิอิ่วบ่ได้ละ
เออ
เอามึงหิ้วมาเฮ็ดให้เนี่ย
ไป
ไป
เอาอย่างนั้นนะ
ดาขา มึงดาขา
ออกแล้วบ่ ห้ามมองออกแล้วบ่
มีบ่แปะ
มีหนอหนึ่งห้อง
นอนึงใส่อยู่นี่นะ แต่มันฝังขี้ดินอยู่ขุดขี้ดินได้เลยฮะ เบิ่งพี่น้องออกมา
เฮ้ย อันนี้เพิ่นก็ไม่ได้หาดอกเพิ่นจับถุงน้ำก้นซื่อ
บ่ได้หาเด้ออีดี
<laughs> เก้าโมงกว่า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
โอ
เต็มถุงเต็มท่า
้
เต็มถุงนะครับเฮ็ดก็ได้ครับ พอได้แกง
ไป
อันนี้ก็
ไอ้ไม่เคยเห็นข้าวแป้งมึงเนี้ย
นะครับพี่น้อง
มาล้างมือให้หน่อยด้วย
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ
สบายดี
สบายดี
สบายดี สบายดีไหมครับมาอ๋อ
ยาม
<laughs>
กูไปนั่งมองนั้นเลย ประหลาดเลย
ส่งขาด
โอ้ยสองผัวเมียนี่เนาะ
เขาขาด ขาด
สูงขาดแต่ว่านุ่งกางเกงลายสั้นอยู่
มึงขาดมึงขาดการแป้งคุณ ปวดเลย
ขาด
มึงขาดจะโดนละ
มองไปหาของเธอแล้วมันมาเฝ้าหนีหมด
เขาต้องอยู่แบบ อย่าจก <laughs>
หมดงามหลาย
กินเลยเด้
ล้างมือให้เนี่ยค่ะค่ะ
เอาน้ำอุ่นคุณได้ล้าง